1 ตุลาคมเป็นวันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือตลาดหลักทรัพย์โตเกียวเนี่ยจะต้องจดบันทึกในอีกหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์ครับว่า ไม่สามารถทำการซื้อขายได้ตั้งแต่ก่อนเปิดตลาด
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
1 ตุลาคมเป็นวันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือตลาดหลักทรัพย์โตเกียวเนี่ยจะต้องจดบันทึกในอีกหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์ครับว่า ไม่สามารถทำการซื้อขายได้ตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดจนกระทั่งเลยมาได้ประมาณ2ชั่วโมงที่สุดตัดสินใจไม่ทำการซื้อขายปิดการซื้อขายตลาดหุ้นญี่ปุ่นในวันนี้เนื่องจาก ปัญหาของคอมพิวเตอร์ครับท่านผู้ชมครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้มีการรายงานเข้ามาตั้งแต่ตอนช่วงเช้าก็เลยคือเวลาญี่ปุ่นเขาล้ำเราประมาณ2ชั่วโมงเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจนถึงนาทีนี้เนี่ยตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยก้าวเข้ามาจนถึงช่วงพักเที่ยงแล้ว การทำการซื้อขายของตลาดญี่ปุ่นไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อและคำสั่งขายได้ตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดครับซึ่งผู้บริหารและก็ฝ่ายปฏิบัติการของตลาดหุ้นโตเกียวของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เริ่มเห็นสัญญาณและปัญหากันแล้วแล้วก็ลงเข้าไปดูครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น ในช่วงแรกๆที่ลงไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าเครือข่ายของระบบคอมพิวเตอร์ในการเชื่อมต่อเพื่อทำธุรกรรมซื้อขายของหลักทรัพย์เนี่ยนะครับไม่สามารถทำงานได้ แน่นอนครับหลายคนอาจจะนึกไปถึงไฟฟ้าไฟตกไฟสำรองเขาก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยในช่วงแรกๆของการพยายามหาสาเหตุนั้นไม่สามารถจะหาสาเหตุเจอครับดังนั้นเองนี่นะครับก็เลยทำให้ช่วงแรกของการซื้อขายนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านเข้าสู่เวลาเปิดทำการตามปกติก็ไม่สามารถทำการซื้อขายได้นาทีนั้นผู้บริหารของตลาดโตเกียวเนี่ยนะครับหรือว่าตลาดหลักทรัพย์โตเกียวเนี่ย ยังไม่เปิดแถลงการณ์นะครับเพียงแต่ว่าแจ้งไปทางด้านบริษัทโบรกเกอร์ บรรดาลูกค้าต่างๆที่เป็นผู้ลงทุนประเภทสถาบันหรือว่าบริษัท Security หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้แจ้งกับลูกค้าทั้งหมดด้วยว่าตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นมาสิ่งที่สุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอทำการเช็คต่อไปเรื่อยๆปรากฏว่าที่สุดยังไม่เจอสาเหตุของระบบอะไรที่ทำให้คอมพิวเตอร์เสียหายจนกระทั่งไม่สามารถทำการซื้อขายได้และในที่สุดตลาดหลักทรัพย์ของโตเกียวจึงประกาศเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาตามเวลาในอเมริกานะครับขอโทษนะตามเวลาในญี่ปุ่นนะฮะว่าวันนี้ตลาดหลักทรัพย์โตเกียวของญี่ปุ่นปิดทำการทั้งวันนะครับเราดูไปแล้วปรากฏว่า ตลาดหลักทรัพย์ของญี่ปุ่นเนี่ยเคยเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์มีปัญหาจนทำให้ต้องหยุดการซื้อขายชั่วคราวแล้วก็มีการหยุดซื้อขายในช่วงบางวันบางเวลาและกลับมาซื้อขายได้ไม่เต็มเวลาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันที่1ตุลาคมวันนี้จึงเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของตลาดหลักทรัพย์โตเกียวแห่งญี่ปุ่นว่าไม่สามารถทำการซื้อขายได้เพราะคอมพิวเตอร์เสียหายในรอบ10ปีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกเลยนะครับที่ต้อนรับกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่คือนายสุกะนะครับซึ่งขึ้นมาบริหารจัดการแผ่นดินในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนายชินโซอาเบะในช่วงระยะเวลาที่เหลือของ นายชินโซอาเบะนะครับก็จะประมาณสัก2ปีด้วยกันนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่สุกะนั้นเจอเขาเลยว่าตลาดหุ้นโตเกียวไม่สามารถทำการซื้อขายได้ในวันนี้เพราะระบบคอมพิวเตอร์เสียหาย ผมก็ไปดูนะครับท่านผู้ชมครับว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนหลายคนที่อยู่ในตลาดหุ้นโตเกียวเป็นกังวลมากเหตุผลเพราะอะไรทราบไหมฮะคือเมื่อคืนนี้อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ยตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายที่คึกคักและปิดส่งท้ายของสิ้นเดือนด้วยความใสๆเลยดาวโจนส์ก็ขึ้นกว่า300จุด NASDAQ เองหุ้น IT ก็ยกระดับนะครับตอนนี้ก็เลยทำให้พลาดโอกาสตลอดจนคำสั่งซื้อคำสั่งขายในวันจันทร์เนี่ยจะต้องถูกยกเลิกโดยปริยายในขณะเดียวกันก็ปรากฏว่า ตลาดหุ้นสำคัญในแถบเอเชียซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะหยุดทำการในสัปดาห์นี้ตามวันหยุดในเทศกาล Golden Week หรือสัปดาห์ทองของจีนแผ่นดินใหญ่อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่เราจะเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นที่ปิดทำการในช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็มีฮ่องกงเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันส่วนตลาดหุ้นของจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือที่เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับจะปิดทำการยาวจนถึงวันที่9ตุลาคมเพราะก็เป็นสัปดาห์ทองไงนะครับแล้วคนจีนตอนนี้ก็เที่ยวแต่ในประเทศทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยทำให้แรงซื้อแรงขายที่จะมาจากในตลาดหุ้นทั้งแถบของเอเชียเนี่ยหายไปเยอะแต่ว่าเขาก็เสียดายโอกาสที่ตลาดหุ้นของอเมริกาเมื่อคืนขึ้นมากเลยนะครับนี่ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยตลาดหุ้นโตเกียวจะสามารถกลับมาเปิดทำการซื้อขายได้หรือไม่นะครับย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผ่านมาตลาดหุ้นหลักทรัพย์โตเกียวเนี่ยนะครับเคยเสียหายจากเรื่องปัญหาคอมพิวเตอร์รวนเนี่ยนะครับหรือว่าระบบเครือข่ายล้มเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยในปี 2005 นะครับ 2005 นี้ครับปรากฏว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำการซื้อขายได้นานถึง4ชั่วโมงครึ่งซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยนะครับทำให้ประธานตลาดหลักทรัพย์แห่งญี่ปุ่นประกาศลาออกทันทีเลยครับเขาแสดงความรับผิดชอบทันทีฮะเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในปี 2005 นั้นไม่สามารถทำการซื้อขายได้นานถึง 4 ชั่วโมงครึ่งถัดจากนั้นในปี 2006 มันแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นก็เจอปัญหาของการหยุดทำการซื้อขายแต่คราวนี้เนี่ยผิดสังเกตตรงที่ว่ามีปริมาณธุรกรรมของการสั่งซื้อสั่งขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปกติจนกระทั่ง สภาพกำลังหรือความสามารถของระบบคอมพิวเตอร์ในการรองรับธุรกรรมการซื้อขายในปี 2006 นั้นไม่สามารถรองรับได้ก็เลยทำให้ตลาดหลักทรัพย์ ญี่ปุ่นในปี 2006 ก็ต้องหยุดการซื้อขายเหมือนกันทีนี้เนี่ยออเดอร์ช่วงนั้นที่มันล้นจนกระทั่งทำให้ระบบคอมพิวเตอร์รวนและเสียเนี่ยมาจากบริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Livedoor ก็เลยเกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกลต.ของทางญี่ปุ่นเนี่ยทำการสืบสวนสอบสวนครับว่าทำไมจึงมีออเดอร์เพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษกับบริษัทแห่งนี้จนกระทั่งที่สุดทำให้ต้องหยุดการซื้อขายไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2006 เนี่ยทำให้ตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นกลับมาทำการซื้อขายได้แต่ไม่เต็มเวลา เป็นเวลาถึง3เดือนเต็มๆโอ้ครั้งนั้นก็แสดงว่าคอมพิวเตอร์ก็เสียหายหนักเหมือนกันนะครับเป็นว่าตอนนี้ก็จะไม่มี ปัจจัยต่างๆที่มาจากตลาดหุ้นโตเกียว1วันเต็มๆนะครับเนื่องจากว่าเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะของการ คอมพิวเตอร์รวนระบบคอมพิวเตอร์เสียหายหมดเลยนะครับเราก็ต้องดูครับว่าวันพรุ่งนี้จะสามารถกลับมาทำการซื้อขายได้หรือไม่อย่างไรนะครับ